จะ อืม อร่อยมาก
อร่อย
ใช้เปล่า
กิน
แล้วก็ไม่วางด้วย สวัสดีมากมายนายจ๋ากลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับในรายการ
ครัวในหอค่ะ
ครับครัวในหอนะครับก็เป็นรายการทำอาหารตามสไตล์ของคนที่อาศัยอยู่ในหอนะครับแบบฉบับของคนที่อยู่ในหอ ก็เป็นอาหารง่ายๆเป็นอาหารจานเดียวหรือเป็นกับข้าวอะไรประเภทนี้นะครับ แล้วเมนูที่เราจะรังสรรค์ในวันนี้ก็คือ
ผัดไทยหอยทอดอ่ะ
ผัดไทยหอยทอดแล้วทำไมผัดไทยกับหอยทอดต้องอยู่คู่กัน
ผัดเหมือนกัน
ผัดเหมือนกันผมสงสัยมากเลย ทำไมผัดไทยกับหอยทอดมันต้องอยู่ร้านเดียวกันด้วยนะ โอเคก็ตามชื่อคลิปนะครับผัดไทยหอยทอดวันนี้เป็นวันที่ เราใช้วัตถุดิบเยอะที่สุดเลยนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลย
ครัวในหอ
เริ่มจากเมนูหอยทอดก่อน
จ้า
จริงๆบางคนเขาก็อาจจะผสมแป้งเองนะคะแต่เราใช้วิธีง่ายๆซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแป้งสำเร็จรูปแป้งหอยทอดนะคะ
แป้งสำเร็จรูป
แล้วก็จะมีไข่ มีหอยเป็นวัตถุดิบหลัก แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆมีน้ำตาลผงปรุงรส พริกไทย ซอส แล้วก็ซอสหอยนางรม มีไข่ แล้วก็มีหอม ผักที่เราใช้ก็คือ ถั่วงอกค่ะ บางคนเขาก็อาจจะใส่อันนี้เขาเรียก
อะไร
ใบกุ้ยช่าย
ไม่ผู้ชาย
แต่ไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกอะไรแต่บ้านหนูเรียกใบกุ้ยช่าย แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม ก็คือซอสพริกกับซอสเอ้ยไม่ใช่
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ผสมกัน
โอเคครับอันนี้คือหอยทอด
ใช่ค่ะส่วนอันนี้ผัดไทย ผัดไทยก็จะมี น้ำตาลปี๊บไชโป๊หอมแดง กระเทียมสับ อันนี้น้ำมะขามเปียกถั่วเราเอามาใส่ เคียง เต้าหู้ไข่ไก่เส้น ถั่วงอกกับ ใบกุ้ยช่ายแล้วก็วัตถุดิบหลักของเราเลยก็คือกุ้ง
กุ้งจ้าวันนี้เป็นผัดไทยกุ้งนะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า เริ่มจากการผสมแป้งหอยทอดก่อนเลย เราจะใช้
อัตราส่วน
ไม่มีค่ะกะ
<laughs> ล้วนๆเดาล้วนๆ
บ้านเราจะมีกันอยู่3คนมีน้องสาวอีกคนนึง
ครับ แล้ว
เราจะกะให้ได้3ถ้วย
สามจาน
ใช่3จาน
วันนี้จะต้องกินคนละ2จานนะ กินหอยทอดด้วยผัดไทยด้วย
ผัดไทยกุ้งสดหนูกินไม่ได้
อ๋อพอดีว่ารัดดาวันแพ้กุ้งนะครับ
ทำแจกเพื่อนบ้านเรา2บ้าน
มีใครบ้างคะ
มีรัชพรกับสนานีค่ะ
โอเคโหเยอะมากเลยเนี่ย ก็บ้านหนึ่งก็ผัดไทยบ้านหนึ่งก็หอยทอดก็ได้มั้ง
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ต้องเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาตำ พริกไทยเอาใส่ใน ส่วนผสม บุ้ม นี่ ข้ามไปก่อนนะคะ พริกไทยป่นใส่ลงไป ที่ตำแล้วใส่ลงไปสัก2ช้อน
มันต้องใส่ขั้นตอนนี้เลยเหรอ
แล้วแต่ใครจะชอบนะคะใครชอบมากชอบน้อย บ้านเราไม่ชอบเท่าไหร่แต่ใส่ไปเถอะ
ตามสูตร
ใช่ โอ้มันก็จะหกหน่อย
กลิ่นคลุ้งเลยอ่ะ กลิ่นพริกไทยออกมาเลย
ใส่ซีอิใส่ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ เยอะหน่อยเราก็จะใส่เยอะ ซอสหอยนางรม3ช้อน อันนี้มันไม่มีสูตรตายตัวนะเรากะเอา
อันนี้อะไรครับ
น้ำตาล บ้านเรากินหวานนิดนึง2 ช้อน
แฮมแฮม
แล้วก็ผงปรุงรสช้อนหนึ่งก็ได้ครึ่งช้อนก็ได้ แล้วก็เราก็จะมาเติมน้ำ เติมน้ำพอประมาณก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไข่ลงไปอีก แล้วก็คนให้เข้ากัน
แล้วหอยใส่ตอนไหนครับ
ก็ใส่ตอน คนแป้งให้เรียบร้อยแล้วสิ โอ้มันเล็กไปแล้วมั้งครับ ค่อยๆเติมนะคะน้ำค่อยๆเติมไปเรื่อยๆถ้ามันแฉะแล้วมันจะไม่เป็นตัว
มันจะไม่เป็นแผ่น
เออใช่มันจะไม่เกาะ เราจะตีไข่เข้าไป2ฟองก่อนนะคะ อีก2ฟองที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ตอน ที่
เอ้า
อีก 2ฟองนี่เดี๋ยวเราใส่ตอนทอด
<laughs>
อันนี้เราก็ใส่ พอเป็นพิธีก่อน ตีให้มันแตก ได้เหลวประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่หอยลงไป เราถามแม่ค้าแล้วนะคะว่าถ้าเราใช้หอยที่มันต้มแล้วกับหอยสดๆแบบนี้ อันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน แม่ค้าบอกว่าหอยแบบนี้มันจะหวานกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ เชื่อแม่ค้า
โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เราก็คน หอยบ้านเราเอง เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้
เออใช่
เพราะว่าเราไปกินตามร้าน
ไอ้มัน
ส่วนมากแม่ค้าเขาก็จะมีต้นทุนของเขาเนาะ เพราะฉะนั้น
<laughs>
อะไรก็แพง อะไรก็แพง
เราทำกินเองดีกว่าใช่ไหม
เราทำกินเอง เรากินได้ครบบ้านเลย ได้กินได้ทั้งบ้าน
ใส่เยอะขนาดไหนก็ได้
ให้เพื่อนได้อีก เสร็จเราก็จะเอา หอม ต้นหอมใส่ลงไป
เจ๊ดเอ้ยเริ่มเหมือนร้านแล้วเนี่ย แต่ร้านเขาคนแป้งไว้รอแล้วก็พอเราไปสั่งแล้วก็จะเติมหอยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เขาเอาแต่แป้งไว้เฉยๆอ่ะ
อือฮึ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะตั้งกระทะเพื่อที่จะทอด โอเคค่ะ ข้ามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตั้งน้ำมันก่อน
ครัวในหอ
เราจะเริ่มทอดแล้วนะคะ ตั้งน้ำมันจนร้อนแล้วเราก็จะทอดหอยทอดแป้ง
หอยตัวใหญ่มากครับ เจ๊ด สวยงาม โอ้ถ้าเป็นกระทะใหญ่ๆแบบตามร้านเนี่ยมันน่าจะแบบ ควันคลุ้งเลย อันนี้มันเป็น กระทะ ตามบ้านมันก็เลย ดูไม่คลุ้งเหมือนตามร้านนะครับ เริ่มกระเด็นแล้วครับ ใส่ไข่ขั้นตอนนี้เหรอ
พอมันเริ่มกรอบเราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ โจะ
เจ๊ด
แล้วก็ตีให้มันกระจายกระจายทั่วกัน
อ๋อนึกภาพออกแล้วตอนกระทะใหญ่อะ ถ้ามันเข้ากรอบแล้วเขาจะใส่อันนี้อีกทีนึงแล้วก็แต่ของเขาไฟมันจะแรงมากเลยนะ
ของเรามันแรงได้แค่นี้สีน่ากินแล้ว รอให้มันกรอบกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้าน
ต้องใช้สองตะหลิวไหม แบบแม่ค้า
อันเดียวพอ
แม่ค้าผัดไทยแม่ค้าหอยทอดเขาจะใช้สองตะหลิวนะ เอ๊ะอุ้ยเป็นแผ่นเลยอ่ะ <laughs> นานไปนิดนึง เบาไฟหน่อยไหม
บอกเลยอุ้ยเดี๋ยวมันอมน้ำมัน
อ๋อเหรอ ก็เป็น ไม่ยากนะครับเมนูนี้ เนาะ แต่ว่าขั้นตอน การเตรียมวัตถุดิบมันจะเยอะหน่อยแค่นั้นแหละ
ตามแล้วค่ะ
หอมแล้วเนี่ย
ของไข่
ใช่ หอมไข่ครับ
เสร็จแล้วเราจะเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมา ทำ ถั่วงอกอีกรอบนึง
อ๋อหมายถึงว่าผัดถั่วงอกผัดถั่วงอกต่างหาก
ตอนต่อไปนะคะเราจะมาผัดถั่วงอก
มันต้องผัดถั่วงอกต่างหากเหรอ
มันแล้วแต่ร้านครับบางคนเขาก็ฉีกแล้วก็ผัดผัดผัดไปเลยแต่เราจะกินแบบ ไม่เหมือนคนอื่น
คือว่า จริงๆแล้วกระทะเราไม่ได้ใหญ่เหมือนเขาไง
ขั้นตอนแรก ใส่กระเทียมลงไปผัดก่อน เอาถั่วงอกมาเลยครับ เทลงไปเลย
หมดแล้วนะ
ครับ ผัดมา นิดหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
นิดหน่อย
ซอสหอย
นิดหน่อยก็เท่ากับไม่นิดนะ แล้วก็
ผงปรุงรส
โมโนกลูตาเมต
จะเรียกให้มันเฉยๆก็ไม่ได้ ถ้าเราเล็กเกินไป
ใช่ทำเล็กเกินไป เป็นเมนูที่กระทะเล็กเกินไปนะครับ
เราผัดแค่พอสลบนิดเดียวพอนะคะไม่ต้องเอาอันนี้เอาจานมาค่ะ
โอ้ร้อน
ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะเอาที่เราทอดไว้เมื่อกี้นี้ มาโปะหน้า
มา อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เราคิดว่าถั่วงอกจะอยู่ข้างบนสิ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูผัดไทยกันต่อเลยครับ
ครัวในหอ
ตอนแรกเราจะทำน้ำผัดไทยก่อน โดยการซอย หอมกับกระเทียม เป็น ฝอยๆ
<laughs> เขาเรียกไฟเหรอ
เขาเรียกว่า ซอยให้มัน ละเอียด
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปตำถั่วก่อนแล้วกัน
ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็มา ดู
หั่น
สิทำอย่างนี้ทุกทีเลย หั่นเต้าหู้จ้า
หั่นเต้าหู้จ้า
อันนี้คือจะเอาไปทอดใช่ไหมหรือผัดกับเขาเลย
ผัด ชิ้นใหญ่ๆหน่อย
ไหนได้
เราจะได้เต็มปากเต็มคำ
เรากินเอง
เรียบร้อย
โอเค
ขั้นตอนแรก เอากระเทียมกับหอมผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ
ให้หอมเลย เห็นก็ชอบพูดกันนะ ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ
พอ กระเทียมกับหอม เริ่มสุกเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียก ลงไป เราตวงนะคะเราไม่ได้ตวงนะคะเราใช้การกะเอา ชิมรสที่ถูกปากเราเป็นใช้ได้ เราจะทำไว้เยอะๆเลยนะคะเพราะว่าเราเก็บใส่ในโหลแล้วก็คราวหน้าถ้าอยากจะทำอีกก็เราก็
แช่เย็นได้
เอามาทำได้
เป็นเหมือนน้ำสต๊อก
เพื่อความสะดวกสบาย ถ้ารอบหน้าเราก็จะได้ไม่ต้องมาเคี่ยวอีก
คือเคี่ยวทีเดียวแล้วก็แช่เย็นนั่งไว้เลย
ใส่น้ำปลา
อยากกินอีกก็อย
ประมาณ2 ช้อน
ากกินรอบหน้าก็ผัดแม่งแต่เส้นเลย
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วแต่ อะไรนะเรียกอะไรนะ
ความชอบ
ความชอบ
แต่เราชอบหวาน
บ้านเรากินหวาน
หอมมาก หอม มะขามเปียกอ่ะ
น้ำซอสของผัดไทยมันจะออก เปรี้ยวหวาน
อ๋อ
เคี่ยวไปสักพักหนึ่งจนมันเริ่มออกสีน้ำตาลเข้มงวดๆนิดนึง ก็ใช้ได้
ได้ยังเอ่ย
ได้แล้วค่ะพอมันงวดได้ที่แล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะ เออว่ะลืมขอโทษ พอเวลาน้ำมันงวดได้ที่แล้ว เราก็จะพักไว้ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยมาผัดเส้นต่อนะคะ แล้วก็จะมีผักแก้ม
คือ
บางคนก็ใช้ ต้นหอมบางคนก็แก้มกับกุ้ยช่ายบางกับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หัวปีอะค่ะหัวปีอะ
อ๋อเออใช่ว่ะ เห็นบางร้านเขาใส่หัวปี
ใช่มันอร่อยนะ
เต็งกินได้ใช่ไหม
ได้ค่ะถ้าในนั้นอะถ้าอยู่ในนั้นอะ
แต่เขา กินอ่ะเขารู้สึกยางมันไอเนี่ยมันเฟื่อนอ่ะ
เขาทำเขาล้างแล้วดิเขาต้องล้างแบบล้างอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
หนังปูน
ใช่ใช่ล้างแบบให้มันอันนี้แล้ว
เนี่ยพอพูดถึงหัวปีแล้วรู้สึกน้ำลายมันไอ้นี่ตรงนี้แหละ
เราจะทำ
ยางมันไหนเนี่ย
แค่จานเดียวก่อนนะคะ
มีแตงกวาไหมบางร้านมีแตงกวาหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นครับ
ไปเห็นร้านไหนมาวะ
เราจะมาเริ่มผัดเส้นกันแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไป
เล็กน้อย เยอะไหม
ประมาณ2ช้อนโต๊ะได้
มั่ว
แล้วเราก็จะผัด หอม กับเชโป๊อีกหน่อยนึง
อันนี้หอมเราใช้เป็นชิ้นๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะสับก็ได้นะแต่หนูว่ามัน สำหรับหนู
มันเละไป
พอหอมกับไชโป๊ได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ เต้าหู้ลงไป เต้าหู้ไม่ต้องผัดเยอะนะคะเดี๋ยวมันเละ แล้วก็กุ้ง อันนี้กุ้งแห้งก่อนนะคะ
เรากำลังจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เห็นหยิบกุ้ง
จริงๆเราจะแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะแต่อันนี้เราลืมเราก็แช่แล้วก็เอาลงเลย ใช้น้ำเติมนิดหน่อย
ถือว่านักวิทย์มีส่วนร่วม เจ๋งว่ะ นี่เมนูในคนในหอเนี่ย ไม่ยากนะ ถ้าเรามีเวลา
ไม่ยากแล้วไม่ได้ทำยืนกำกับเนาะ รอให้เส้นมันนุ่มลงสลดลงแป๊บหนึ่ง ต่อด้วยการใส่ผักแล้วก็ใช้ได้เลย อันนี้น้ำผัดไทยเรานะคะ
ที่น้ำผัดไทยที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็จะมาเติมในขั้นตอนนี้ หอมเลย
เราก็ใส่ผักกุ้ยช่ายลงไป เราจะใส่ไข่
อ๋อ
เราจะเอาไข่ลงข้างๆ ที่นัดขอน้ำมันนิดนึงครับ เราอยู่นี่ เอาไข่เอาน้ำมันมา เดียว จะตอกไข่ใส่ไปนะคะ กระจายนะ รอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้มันสุกนิดนึง
ถ้ามันเป็นกระทะแบบที่ร้านนะมัน แลดูคล่องแคล่วมากเลย
แล้วเราก็จะใส่ถั่วงอกตบท้าย
จะ ชอบเยอะใส่เยอะไปเลย
คนแค่นิดเดียวนะคะ นี่ผัดไทยน่ากินค่ะ
แค่นี้
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ถ้วยแล้วมาผัดกุ้ง
ต่างหาก
ใส่ต่างหาก เอาหอมกับชะโป๊ผัดลงไป
นี่คือขั้นตอนของการ กุ้ง
เมื่อ หอมกับไชโป๊เรา ได้ที่แล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ
มาครับ ผมก็เป็นลูกมือนะครับ
200 กว่าบาทตัวใหญ่มาก ประมาณ230 บาท แต่แบบ แน่นๆสดๆเลย เราจะผัดแค่พอสลดนะ ถ้ามันสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยเนื้อมันจะไม่หวาน เรียบร้อยแล้วค่ะ พอสลดเราก็ เอา ใส่จัดจาน
นี่จัดจานด้วย กุ้งแม่น้ำ <laughs> กุ้งทะเลนะครับไม่ใช่กุ้งแม่น้ำ
ที่เหลือเราก็จะเอาไว้เอาผัดรอบหน้า แล้วก็ถั่วป่น จะวางข้างๆก็ได้นะคะหรือว่าจะโรยก็ได้
สวยงาม
เราก็ตามด้วยพริกป่นคนไทยเราขาดพริกป่นไม่ได้
เผ็ดไปเลย
โอเค เรียบร้อยเสร็จสิ้นกระบวนการ
เดี๋ยวเราขอเวลาเคลียร์โต๊ะแล้วเราไปดูอินเสิร์ตทั้งสองเมนูกันเลยนะครับไปกันเลย
ครัวในหอ
โอเคครับก็เป็นอันเสร็จไปทั้ง2เมนูนะฮะ แล้วเราก็มาชิมกันเลยดีกว่า เราตะวันชิมหอยทอดก่อน เยิ้ม
อันนี้คือ ที่เราผัดไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำจิ้มใส่ เราหาหอยก่อน เอา
<laughs> หอยตัวใหญ่มาก
นี่ค่ะนี่อันนี้หอย
เจอยัง
คำมันใหญ่มากเลยโอ้น้ำลายหิวอ่ะ
<laughs> น้ำลายสอเลย
กินน้ำลาย
เฮ้ย เบอร์เลอร์ ไปเลย เป็นไง มาทวิตมั่ง
อืม อร่อย
ใช้วาว
กิน
แล้วก็ไปวางด้วย
อร่อยแต่แป้งเรายังไม่กรอบ ถึงขั้นนั้นนะ
ถึงขั้นร้าน
อืม แต่รสชาติ โอเคเลย
หรืออร่อยที่หอย
หอยหวานๆอย่างยายเขาว่านั่นแหละ
ลืม ไม่หวานจริงอ่ะ
อร่อย สำหรับหนูแซ่บเลยอันนี้โอเคผ่าน มี10ให้10
บวกกับ น้ำจิ้มสูตรของรัตวันด้วยนะ
สูตรทั่วไปค่ะอันเนี้ยใครก็ทำได้
อ๋อเหรอ เนี่ยครับ
กินเลยได้ไหม
ได้เอากินไปกินไปเลย โอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวนัทวิทย์จะมา ขยำอันนี้ก่อนนะ
คุก
คลุก
ผัดไทยเรานะคะมันจะอยู่ในรสชาติแบบกลางๆอ่ะ มันไม่ได้แบบ เข้มข้นขนาดแบบ กินแล้วแบบ ว้าวเลยอ่ะแต่ว่าเราก็เอาไปปรุงเอา เพราะว่า
คือมันควรจะอยู่ในรสชาติกลางก่อนแล้วถ้าใครชอบรสไหนก็ไปปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยว
เพิ่มเอา เพราะว่าเรากินกันหลายคนนะเราไม่ได้กินคนเดียว บางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเราก็ได้
นั่นน่ะดี เอาไปก่อนนะครับคำแรก
ใช้หอยสดหวานจริงๆนะคะ ใช่
อันนี้รู้สึกได้ถึง น้ำมะขามเปียกอ่ะ
ส่วนอันนี้ของหนู ไม่ได้ใส่กุ้ง
เดี๋ยวจะหาว่าอวย มันอร่อยจริงๆลองไปทำกันดูนะครับ นี่ คำนี้มีกุ้งเลย จะ อร่อยมาก คุ้มค่ากับการที่ไปเสียเวลาหาวัตถุดิบมานะ เราไปหาวัตถุดิบจัดทำกันนานมาก
อันนี้ของหนูปรุงแล้ว ไม่มีกุ้ง ขออภัยในเสียงรถในบางครั้งนะคะ เพราะว่านี่มันเริ่มเย็นแล้ว เขาเริ่ม ออกไปหาซื้ออะไรกินกันแล้ว ลองดูนะ
เราจะไม่รอให้รถไปนะครับ ชิมแม่งเลย อร่อยอ่ะ เขาไม่อยากหยุดอ่ะ
แซ่บ
แซ่บจริงครับแซ่บจริงเลยจริง
เส้นเขาหนึบมาก เส้นเขาเหนียวนุ่มมาก
ยี่ห้ออะไรวะเส้น
บางสาย
บางทราย เส้นผัดไทยบางทรายเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะ แต่มันอร่อยจริง
ครัวในหอ
โอเคครับครัวในหอ EP นี้ก็ประมาณนี้แหละเป็น2เมนูง่ายๆ หอยทอดกับผัดไทยนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องขายคู่กันนะ ขอบคุณที่รับชมเราสองคนมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราสองคนด้วยนะจ๊ะช่อง Amante แล้วครัวในหอ EP หน้าเราจะทำเมนูอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ อร่อย น่าจะเพราะเราไม่เคยใส่เนื้อจริงๆนะ
อืม
ผัดไทยก็อร่อยผมอยากให้เป็นจริงๆ
หอยทอดไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เรากิน